ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสวัสดิ์พี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะเปิดภาพมากะ จะพบกับน้องแรปเตอร์ ขี้มูกย่อยพี่น้องไอ้ดื้อคือเก่าพี่น้อง หันก็ตื่นแต่นอนนะลูกเนาะ เป็นเป็นวัดได้พี่น้องเอ้ย ตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ยขี่แล้วลูกพี่น้อง แล่นแต่เช้าออกกำลังกายเลย สิอาบน้ำให้เพิ่นป้อนข้าวเพิ่นนะพี่น้องเนาะ อืมเอ้ย ดื้อหลาย อืม หัวสิโดนน่ะนะลูก อืมดูติลูกอันนั้นน่ะเห็นบ่ เตออย่าดื้อเลยเตอ แรปเตอร์ อืม พูด ทำไมกับมือแหล่นำนะเพียงเนาะ นั่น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 เห็นบ่เก่ง หมักทะแดนไม่ขาตั้ง ขาตั้งกล้องอุดัสเลย อืม แล้วก็ปีนนะเนาะ อย่าลูกอย่าอย่าอย่า โลดมันสิ พี่ย้อนแล้วเนาะเขากลับมาสองสามมื้อ คือน้องดอกเตอร์หินออกไปเลย มันสิแล่นธรรมดาพี่น้อง ตามหันตามหนี เอามานะลูก ทำรถซิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นให้อยากซื้อรถ รถไฟฟ้ารถเล็กน้อยขี่นะพี่น้องให้ เตอออกมาลูกยังสิกิน อืม อย่าลูกอย่า มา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 ไอ้สิป้อนข้าวนี่ ตาเอยอยากนอนเลยเลย อยากนอนเลยว่ะ อืม ตาเอ มาเอ้ย มาเอ้ยมา สิก่อนเพิ่นนอนเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ยังอยากลิ้นอยู่เดี๋ยวให้มาขี่ล้อซะ นอนตื่นก็ แต่สะแต่หาโมงพุ่น แรปเตอร์อาบน้ำบ่ลูก จะเอาบ่ถึงหรอกลูก เอาบ่ถึงนะ อันนี้อันนี้ อืม อืม เอามามา อืมนะนี่ ก็เลย มาพี่ลูก มาพี่ เตอะ ไม่มั่มปะ อืม ของมันสิออกเนี่ย เอามาลูก ออกมา ออกมาลูก มันบ่มีล้อเมื่อยนะพี่น้อย ถ้าจะมีล้อแล้วเพิ่นแล่นเอง อ่ะสเปนก็สิป้อนข้าวน้องดับเตอร์พี่น้อย ป้อนข้าวอาบน้ำให้เพิ่นก่อน คนอยากข้าวพี่น้องเพิ่นได้ยินเสียงว่าสะแพงควันข้าว หิวข้าวป่ะ เอ้ยเพิ่นอยากกินข้าวนี่ อยากกินจิลีแลกพี่น้องเอ้ย นี่คนอยาก เดี๋ยวหน่อยมันเย็นก่อนลูก อ่ะพี่น้องน้องแรปเตอร์ก็ตื่นแล้วนะเพื่อนเนาะ ตื่นแล้วตื่นแล้วก็บ่ได้ซื่อๆดื้อคือเก่า บ่ลูก บ่ลูก หือ ได้ แล้วก็เก็บเมียนหอยเมื่อกี้นี่นะเพื่อนเนาะ อยู่กับลูกสองคนคือเก่านะเพื่อนเนาะ บ่ได้ไปทางใดฟังเบิ่งว่าสิออกไปอั่น เยี่ยมพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นบ่สบายพ่อเฒ่าเพิ่นคิดฮอด แรปเตอร์ไปหาบ่หาเฒ่าบ่ เฒ่าคิดฮอดเด้อลูก เตย เจอ เฒ่าคิดฮอดบ่หาเฒ่าบ่ อือ อือ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง หืม ได้ลูก หืม ได้พี่น้องเด้อ สิ่งนี้เช้ามันบ่มีเชิงลิ้นเลย ยังบ่ได้ออกสื่อเพิ่น อันนี้อันนี้ บ่ไปทางนั้น อยู่ซื่อๆนี่ก็ลูก ใช่ปะ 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 หืม ใช่ปะลูก ใช่ปะ นั่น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  อย่าลิ้น อย่า อย่า หามันสิตกลงมานั่นน่ะ ฮะ อยู่กับลูกสองคนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่คือเก่า อยู่เอา หมานี่ นั่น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  ให้ไหม อืม อืม คนขี้ดื้อ คนขี้ดื้อ ขี้ดื้อ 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 อย่าดีดีดี เจ้าไหนก็หัวกระทุกอีก บ่ยอม หืม ได้เลย อันใด หืม ไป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 